เปลี่ยนยางจัดทรงย้ายหูแหนบ นะครับ เปลี่ยนยางไป265 40นะครับ แล้วก็ ย้ายหูนงหูแหนบปาดย้ายรอชม คันนี้เปลี่ยนยาง265นะครับ40นะครับ พร้อมปรับทรงนะครับ เดี๋ยวไปดูทรงนะครับ แก้งัดแก้ตกแก้กระดกนะครับ แล้วก็ ลูกค้าปาดย้ายหูแหนบ นะครับเนี่ยครับงานปาดย้ายหูแหนบ นะครับ แล้วก็แก้เพลางัดนะครับ จัดการให้นี่นะครับ พอได้ย้ายนะครับ ย้ายหูถ้าไม่แก้เพลางัดนะครับ รับรองนะครับเพลากระดกขึ้นแน่นอนเดี๋ยวไปดูทรงกันตั้งศูนย์แป๊บ จบอีกหนึ่งคันนะครับ อย่างสวยงามอย่างหล่อเลยคันนี้นะครับ เปลี่ยนยาง265 40นะครับ แล้วก็ปรับทรงใหม่นะครับ ปรับทรงใหม่ แล้วก็ แก้ทุกจุดนะครับ ทุกจุดก็แบะตกงัดยันกระดกจัดให้ครบจบหมดนะครับ อันนี้นะครับลูกค้าต้องการ3นิ้วสอดนะครับ ก็จัดให้นะครับ ยางเป็น265นะครับ40นะครับ3นิ้วสอดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พร้อมย้ายหูนงหูแหนบนะครับ ปาดย้ายหูนะครับ จัดให้ครบจบหมดนี่นะครับ ทรงหล่อๆนะครับ ขี่สบายๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ายางจะกินนอกกินใน จะวิ่งกินซ้ายกินขวาเพราะที่นี่ครบจบที่เดียว